อันนี้เขาเรียกทรงอะไรนะทรง
ทรงเสาคู่มั้งครับเขาเรียก
อันนี้ทรง เสาคู่นะครับ เสาคู่
รถจอดอันนี้รถจอด
แจ้งจอดนะครับ
จอดนาน อันนี้มัน ตัวนี้น่าจะสามเมตรแปด สามเมตรเจ็ดสิบห้าคันนี้
ความสูงนะครับสูงจากพื้นนะฮะ
ความสูง อ่า ตัวนี้น่าจะสามเมตรหกสิบ
จากพื้น สูงจากพื้นเนี่ยขึ้นข้างบนนะฮะ สามเมตรแปดสิบห้านะครับ เครื่องยนต์
อี พี เหมือนกัน ตัวนี้ อี พี ร้อยอินเตอร์ เทอร์โบ
เครื่องยนต์ อี พี ร้อยนะครับ ช่วงล่างฮิโน่นะฮะ โอ้รถคันนี้รถวิ่งสาย นะครับเป็นรถสายมาก่อนนะครับ หนองบัวลำพูนครสวรรค์ ประตูลมนะครับ โอ้แต่เจ้านี้ไปจับรถมานี่ผมต้องยอมรับเลยว่า เบาะดีทุกตัวนะ เบาะไม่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 ขาดนะครับ เจ้าของเดิมเขาน่าจะจอดในร่มนะ ก็น่าจะดูแลอยู่ครับ ไฟ เพดานนี่ยังใหม่ๆนะ เพดานก็ยังไม่ทรุดไม่บวมนะครับ ไม่ทรุดไม่บวมนะยังใหม่ๆนะครับยังโอเคนะ เก็บสีภายนอกนะครับ แนะนำว่าซื้อไปแล้วเก็บสีภายนอกนี่ วิ่งได้เลยนะครับเครื่องยนต์ พี เอฟ นะฮะ โอ้สวยงาม ลายขอบกระจกกระดังข้างก็ โอเคทุกบานนะครับกระจกยังโอเคทุกบานนะครับ ดูข้างหลังหน่อยฮะ ออกมาก็นี่ครับ เขาก็ยกเบาะออกนะฮะเตรียม ถ้าเกิดไม่มีใคร สนใจ จบราคาก็ ถอดรื้อนะฮะ น่าเสียดายครับชำแหละออกนะครับ ถ้ารื้อออกเสียดาย บันไดข้าง บันไดหลังนะครับ อันนี้โซฟาท้ายนะฮะ เอาไปบิ้วใหม่นะทำรถฉิงฉาบ ก็น่าจะโอเคนะครับ รถเทคนะฮะ นี่เป็นรถคณะหมอลำก็ โอเคเลยครับภายในก็ยังโอเคครับ ถามว่าพื้นเป็นยังไงพื้นไม่ต้องพูดถึงครับแหลมมาก นะครับไม้ก็ยังดีครับ พื้นก็โอเคตามที่เห็นเนี่ยฮะ นะครับ สภาพพื้นก็ ยังได้อยู่ สวยงามนะฮะ ถ้าพูดถึงว่า เราซื้อแบบราคานี้เราไปทำเก็บแล้วก็วิ่ง คืนทุนนะฮะคิดเป็นแบบธุรกิจนะครับก็คืนทุนเนี่ย ตัวนี้โอเคครับ เก็บรายละเอียดนิดหน่อยนี่ สวยเลยครับ เครื่องยนต์เปิดดูเครื่องยนต์ครับ โอ้ย นี่นะครับเครื่องยนต์ พี เอฟ หนึ่งร้อยฮะเทอร์โบ เทอร์โบอินเตอร์ครับโอ้อินเตอร์ใหญ่ อินเตอร์ใหญ่นะอันนี้ ประตูลม ด้านหน้า ช่วงล่างฮีโน่นะครับ เนี่ยเก็บแต่ด้านนอกนะครับข้างในดีๆครับ ด้านในดีๆครับแต่ข้างนอกต้องเก็บนะนี่ครับ สีมัน สีมันล่อนออกนะฮะ น่าจะเป็นกับกระบวนการทำสีนะครับในขั้นตอนการทำสีนะครับสีร่อนนะครับ อันนี้ห้องเก็บของนะดีครับ ตู้สวยนะครับตัวนี้ ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าตู้สวยนะครับสวยจริง ยางพันร้อยนะครับตัวนี้ ช่วงล่างฮีโน่ยางพันร้อยนะครับ ชุดแหนบเป็นดีครับ มีการสะบัดด้วยนะฮะ ดูทรงรวมมันสวยนะ ดูทรงแล้วมันได้ครับทรงได้จริงๆนะนี่ สูงนะครับทรงสูงนะสูงสามเมตร แปดสิบนะครับ ถ้าสังเกตนางพญาด้านข้างครับคันส้มนะ คันสีส้มด้านข้างนั้นเป็นทรงนางพญานะครับสูงกว่านางพญาเนี่ย สูงเยอะเลยครับ ทรงนางพญาว่าสูงแล้วนี่สูงกว่านะ สามเมตรแปดสิบ นี่ครับทรงได้ครับทรงสวยจริง เก็บแต่ ภายนอกนะครับไอ้ด้านหน้าที่เห็นเนี่ยฮะด้านหน้าที่เห็นเนี่ยคือ เพราะตอนเรามาเราจ้างรถมานะครับ เพราะมาทีหลายคันเราก็จ้างรถยกมานะฮะ ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนะครับแต่เก็บได้ครับ ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ปัญหามันโค้งนอกนะฮะ เราเก็บรายละเอียดได้นะครับ คันนี้เปิดราคาที่ หนึ่งแสน หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ ไม่ถึงสองแสนนะฮะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ นะครับสภาพ เก็บนิดหน่อยฮะ เอาไปเก็บสี อ่า เก็บภายใน ขัดสีชวีวันหน่อยครับเปิดราคามือสองก็ยังยังได้นะครับในในพี่น้องสายรถบัสนะฮะรถชิงฉาบหรือรถที่วิ่งอ่า โรงงานเนี้ยคุ้มนะฮะเอาไปทำธุรกิจคุ้มนะครับตัวนี้ครับ สุดยอดครับผม โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม